สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเขาจริงจังแค่ไหนกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ก่อนอื่นจะใช้ไพ่ The Hermit Tarot นะคะ เปิดดูข้อความจากเขาถึงคุณก่อนนะคะ ขอข้อความจากเขาถึงคุณหน่อย เขาจริงจังแค่ไหนนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ โอ้ไพ่ใบแรก ไพ่หมายเลขเก้านะคะ You are so beautiful why do you need me คุณสวยมากๆเลย ทำไมคุณถึงต้องการฉันล่ะ ทำไมคุณถึงเลือกฉันนะคะ และอีกใบหนึ่งใช่เลยค่ะ หนึ่งเหรียญ ไพ่หมายเลขหนึ่งและหมายเลขเก้านะคะ หนึ่งเหรียญคือคุณค่า สิ่งที่มีค่าของล้ำค่า ความรักหนึ่งเดียวนะคะ หนึ่งเหรียญหนึ่งเดียว หนึ่งหัวใจนี้มอบให้คุณ เขาจริงจังแค่ไหนกับความสัมพันธ์นี้ หากหนึ่งเหรียญออกมาก็ต้อง confirm ได้เลยว่า เขาจริงจังมากๆค่ะ อีกทางหนึ่งเขายังรู้สึก ไม่มั่นใจในตัวเองด้วย ว่าเขาจะคู่ควรหรือดีพอสำหรับคุณหรือเปล่า เพราะคุณนั้นสำหรับเขาเป็นคนที่ perfect มากๆนะคะ เขามองว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีความเพียบพร้อม หนึ่งเลย เป็นคนที่หน้าตาดีเลยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจ มีความมั่นคงนะคะ คนคนนี้เขารักคุณ และเขาก็ยังไม่มั่นใจในตัวเองด้วยว่าเขานั้นจะดีพอสำหรับคุณหรือเปล่า เรามาดูกันเลยนะคะว่า เขาจริงจังแค่ไหนกับความสัมพันธ์นี้ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ เขาจริงจังแค่ไหนกับความสัมพันธ์นี้ ใบแรก I need time from me เขาอยากได้เวลาค่ะ หรือคนคนนี้อาจจะอยากให้คุณมีเวลาให้เขาอีกสักหน่อยได้ไหม เขาอยากได้เวลานะคะ ขอเวลาสักหน่อยหนึ่ง I am absolutely in love with you เขารักคุณจริงๆ ไพ่ใบนี้เนี่ย เขากำลังบอกคุณว่าเขารักคุณจริงๆ แต่เขาขอเวลาอีกนิดนึง หรือเขาอยากจะขอเวลาจากคุณอีกสักหน่อยนึงนะคะมองได้หลายทางนะคะ มีเวลาให้เขาหน่อยนะคะ กับสอง เขาอยากได้เวลาอีกนิดหนึ่งนะ I need time หนึ่งไม้เท้า การเริ่มต้นใหม่ หรือการทำงานใหม่ๆ การได้รับหน้าที่ใหม่ๆ ใครคนนี้เขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณค่ะ ขอเวลาเขาอีกสักหน่อยนะคะ I'm too afraid to talk to you ฉันไม่กล้าที่จะบอกกับคุณ ว่าเขาต้องการคุณค่ะ I want you นะคะ ไพ่หมายเลขแปด นะ และ โอ้ นี่คือสิ่งที่เขาไม่กล้านะคะ คือหนึ่งเลยเขาไม่กล้าบอกกับคุณว่าเขานั้นต้องการคุณมากๆ และไพ่ใบนี้นะคะ I am obsessed with your body เขาหมกมุ่นนะคะ อยู่กับเรือนร่างของคุณมากๆเลย ใครคนนี้เขาน่าจะมองว่าตัวคุณนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็เรื่องจริงนั่นแหละ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เป็นคนที่หน้าตาดีโดดเด่นนะคะ คุณเป็นคนที่มีแรงดึงดูดกับเขาคนนี้สูงมากๆเลย เขาหมกมุ่นอยู่กับเรือนร่างของคุณ ยึดติดอยู่กับคุณ reach out ค่ะ ยื่นมือออกมา เขาอยากจะขอให้คุณนั้นเอื้อมมือลงมาหาเขาหน่อยนะคะ ได้หรือเปล่า คนคนนี้ปรารถนาคุณมากๆ เขายังไม่มีคำตอบให้กับทุกๆคำถามนะคะ และใต้สำรับ คุณคิดถึงฉันไหม รัก รักฉันนะ นะคะ ไพ่ใต้สำรับ เขาอยากจะรู้ว่าคุณคิดถึงเขาบ้างหรือเปล่า รักเขาบ้างไหม และ I meant what I said ฉันหมายความอย่างที่พูดนี่แหละ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ คนคนนี้ปรารถนาคุณสุดๆนะคะ เขาจริงจังแค่ไหน เขาจริงจังค่ะ เขารักคุณ เขายึดติดอยู่กับคุณมากๆ แล้วเขาก็ปรารถนาคุณที่สุดเลยนะคะ ปรารถนาทั้งเรือนร่างมีความเสน่หาต่อคุณมากๆ แล้วก็ยึดติดหมกมุ่นอยู่กับคุณ ใครคนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยว่าคุณและเขานะคะ จะเป็นอย่างไร เขาจริงจังแค่ไหนกับความสัมพันธ์นี้ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ เขาจริงจังแค่ไหนกับความสัมพันธ์นี้ สามไม้เท้า คนทางไกล รอคอยการติดต่อสื่อสาร รอคอยการเดินทาง เด็กถือเหรียญ การขอความรัก การสารภาพความรัก ใครคนนี้กับคุณอยู่ห่างไกลกัน เป็นคนไกล อยู่ไกลกัน เขาอยากจะขอความรักจากคุณ เร็วๆนี้นะคะ มีเกณฑ์มากเลยที่เขาคนนี้จะสารภาพความในใจที่มีต่อคุณ สารภาพรักกับคุณนะคะ เขาจริงจังแค่ไหนกับความสัมพันธ์นี้ ไพ่ใบแรกค่ะ Nine of Swords ใช่เลยนะคะ ใครคนนี้กำลังจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขากำลังที่จะลงมือทำบางอย่าง โอ้ ใช่เลยค่ะ หนึ่งเหรียญ ไพ่ใบแรกที่เปิดมาก็หนึ่งเหรียญ แล้วไพ่ใบนี้ด้วย เขารักคุณ เขาจริงจังแค่ไหน เขาจริงจังมาก ไพ่หนึ่งเหรียญคือการเริ่มต้น การเริ่มต้นสร้างครอบครัว การขอความรัก การ take action หนึ่งไม้เท้า เด็กถือไม้เท้าค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่มี passion กับคุณมากๆ เวลาอยู่กับคุณเนี่ยเขารู้สึกได้กลับเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้มีความสุขทุกครั้งเลย เมื่ออยู่กับคุณ มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงหัวเราะ คุณเป็นเหมือนคนที่ทำให้เขานั้นอยากจะตามง้อตลอด เขาไม่เคยเบื่อเลยที่จะต้องง้อคุณ พอรู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนที่ใจดีมากๆ แล้วก็ เป็นคนที่ง้อง่าย โกรธไม่นาน แป๊บเดียวเองนะคะ แป๊บเดียวก็ดีกับเขาแล้ว นั่นเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกอยู่กับคุณแล้วสบายใจ นี่แหละค่ะ ความรักที่ปรารถนา หากเป็นเรื่องของการเงิน การเงินการงานมองว่าตอนนี้เขาคนนี้กำลังจะ เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการฟันฝ่าอุปสรรค เขากำลังรอเงินก้อนใหญ่นะคะ ในการทำงานที่เขาลงทุน แล้วก็อาจจะมีปัญหา การเงินนิดนิดหน่อย เพราะว่าห้าเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของความ ขาดแคลนนะคะ มีสภาวะการเงินติดขัดไม่คล่องตัว นะคะ เขาอาจจะกำลังเริ่มทำงานใหม่ใดๆสักอย่างหนึ่งที่ต้องใช้เงินลงทุนมาก ทีนี้เนี่ย ตอนนี้เหมือนเขารอคอยเงินก้อนใหญ่ นะคะ Four of Cups รอคอยยังเบื่อหน่าย หากเป็นความรักนะคะ คนคนนี้เขาไม่รักใคร ถึงจะอยู่ไกลกับคุณสามไม้เท้านะ ตอนแรกที่เปิดออกมา แต่เขาก็ไม่ได้สนใจใครเลย คนคนนี้ไม่ได้มีสายตาไว้เล็งแลใครทั้งสิ้น เขาเป็นคนที่ perfectionist ค่ะ perfectionist คืออะไร ไม่ใช่ว่าจะต้องสมบูรณ์แบบถึงจะเข้ากับเขาได้ แต่คนคนนี้รักคนด้วยหัวใจ เขา รักคุณแล้ว หนึ่งเหรียญ หัวใจนี้เขามอบให้คุณแล้ว คนคนนี้ไม่ใช่คนที่ รักไปทั่ว ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนที่จะเอาหัวใจความรู้สึกไป เร่แจกให้กับใครๆ รักแล้วรอได้อดทนได้ ไม่ว่าจะมีใครมายื่นถ้วยให้เขาสักเท่าไหร่ คนคนนี้ไม่สนใจเลยนะคะ รอคอยเพียงคุณ นี่ไง เห็นไหม Queen of Pentacles ราชินีเหรียญขึ้นมาตรงกับหนึ่งเหรียญ คุณเป็นคนที่เป็น the best of the best ของเขาเลยนะคะ เป็นคนที่มีค่า คนที่เลอค่า คนที่ดีต่อใจ เป็นคนที่ เป็น the one หนึ่งเดียวในดวงใจของเขา The Magician คนคนนี้เป็นคนเก่ง เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง เขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำได้หลายๆอย่าง เป็นคนที่มี ศักยภาพในตัวเองสูง มองว่าเขามีการไปดูดวงเรื่องของคุณด้วยนะคะ เพราะไพ่ Magician เนี่ยเป็นไพ่พ่อมดเนาะ เขาน่าจะมีการไปเช็คดวงเรื่องของคุณว่าคุณกับเขาจะไปด้วยกันได้ไหม เป็นคู่กันแท้หรือเปล่า ในขณะนี้ มองหากเป็นเรื่องการเงินนะคะ เขาน่าจะมีภาวะการเงินแน่ๆเลย เพราะไพ่เก้าดาบขึ้นมาตรงกับห้าไม่เอ่อขออภัยค่ะห้าเหรียญ เขาเครียดคิดมากนอนไม่หลับ มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้เนี่ยหนึ่งเดียวที่อยู่ในใจเขาก็คือคุณ แต่ในหัวข้อที่ถามว่าเขาจริงจังแค่ไหนกับความสัมพันธ์นั่นแปลว่าคุณอาจจะยังสงสัยว่าเขานั้นรักคุณจริงหรือเปล่า ในตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องแค่ความรักแล้วนะคะ ที่คนคนนี้เป็นกังวลใจ อาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนว่าเขาจะเอายังไงกันแน่ในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งเงียบกันไป ที่เขาเหมือนกับละล้าละลังรอคอย จริงๆแล้วเขามีปัญหาทางการเงินค่ะ เนี่ย การเงินฝืดเคืองจริงๆเลย วิบากกรรมทางการเงิน เป็นวิบากของเขา แล้วก็เก้าดาบ นอนไม่หลับ เครียดคิดมาก The Star มีเพียงคุณนั่นแหละ ที่เป็นยาใจให้เขา The Star คือคนที่มีพลังงานการเยียวยารักษา คนที่ถูกสเปคตรงใจ คนที่ใช่เลย คนที่เขานั้นรู้สึกว่า เหมือนเป็นที่พึ่งหนึ่งเดียวของเขาเลยอะนะคะ คุณเป็นที่พึ่งหนึ่งเดียวของเขาเลย Five of Wands คนคนนี้จะสู้เพื่อคุณ การปกป้อง การต่อสู้นะคะ ใต้สำรับ Judgment นี่ไง การขอโอกาสครั้งที่สองนะคะ และได้รับ โอกาส ครั้งที่สองจากจักรวาล ใครคนนี้กำลังจะถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากวิบากกรรมทางการเงินค่ะ เมื่อเขาลุยนะคะ ลุกขึ้นมาสู้เมื่อไหร่ ใครคนนี้รับรองเลยว่า หลุดพ้นจากวิบากกรรมแน่นอน เหมือนกับว่าพลังงานของคุณนะเป็นพลังงานการเยียวยารักษา เมื่อเขามีคุณเข้าไปในชีวิตนะคะ เหมือนกับคุณเป็นเครื่องรางนำโชคของเขาเลย เขาจะได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้กำลังจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมทางการเงินค่ะ แล้วดูนะสี่เหรียญเขาจะมีเงินเก็บมากมาย คนคนนี้จริงๆแล้วเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากนะคะ บ้านช่องเรือนชานเนี่ยครบเลย นะคะ เป็นคนที่มีเงินเก็บ เป็นคนที่มี เขาเรียกว่าทรัพย์สินที่เก็บไว้เป็นคลังเลย ในหนึ่งเขาหวงแหนคุณสุดๆ คนคนนี้ หึงหวง หวงแหน แสนหวงห่วง เขารู้ว่าคุณเป็นคนเก่ง เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มั่นคงในความรักที่มีต่อเขา แต่ในสถานการณ์ที่เขากำลังฝ่าฟันกับอุปสรรคของเขาอยู่ ใดๆแล้วเนี่ยคุณช่างโดดเด่นเป็นเดอะสตาร์ เป็นคนที่ หน้าตาดีเลยแหละนะ ต้องเป็นพลังงานที่โดดเด่นมากๆ พอไพ่ใบแรกที่เปิดออกมาก็ you are so beautiful และมี The Star ขึ้นมาอีก นั่นแปลว่าคุณนั้นเป็นคนที่เฉิดฉายมากๆเลย ใครคนนี้เขาห่วงคุณมากๆ attention ยังไงคะ โอ้เขาใส่ใจคุณมากๆนะ คนคนนี้ทั้งหวงแหนทั้งสนใจคุณ สนใจคุณตลอดเวลานะคะ คุณไม่ต้องกังวลใจไปเลย ใครคนนี้เนี่ยโฟกัสอยู่แต่ที่คุณ หากนอกเหนือจากเรื่องงานเรื่องเงินแล้ว Temperance ไพ่การเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง คุณกับเขาเป็นคนไกลกันแน่นอนเนี่ยสองไม้เท้าเนี่ยนะคะ แล้วตามด้วยสี่ไม้เท้าคุณดูสิ สุดท้าย สิ่งที่เขาต้องการที่จะทำกับคุณนั่นคือการลงเอยแต่งงานค่ะ การสร้างครอบครัว การแต่งงาน การลงหลักปักฐาน ใครคนนี้เขาเหมือนกับยึดมั่นอยู่ที่คุณแล้วนะคะ คุณดูได้เลย นี่ไพ่ที่พิเศษที่สุดในสำรับมากกับความหวงแหน การเดินทาง การโยกย้าย การปรับความเข้าใจ คนไกล คนที่อยู่ห่างไกล คุณอาจจะพบกันทางสื่อโซเชียลก็ได้นะเนี่ย สองไม้เท้า แล้วมีถือลูกโลกอยู่ด้วย ใดๆแล้วคนคนนี้ต้องการที่จะมาลงเอยกับคุณ ปลายทางของคุณนั้นคือการลงเอยการแต่งงาน การได้สร้างครอบครัวกัน เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่จริงจังกับคุณมาก เขาจริงจังมากกับความสัมพันธ์นี้ คุณไม่ต้องกังวลใจไปเลย ไม่มีอะไรเลยที่เป็นข้อบกพร่อง คุณและเขานั้นบอกได้เลยว่าไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะมาทำให้เขาเปลี่ยนใจไปจากคุณได้ คนคนนี้จริงจังมากกับความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูกันซิว่าแล้วจากนี้เส้นทางความรักของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร เส้นทางความรักนะคะ ของคุณและเขา In the flow ทุกอย่างอยู่ในกระแส เห็นไหม คุณถูกปกป้องไว้แล้ว Everything is smooth sailing ทุกอย่างราบรื่นดี คุณไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ใครคนนี้เขาจะเอาชนะอุปสรรคได้นะคะ หมอกเข้านะคะ Fog in go slow take time ไปอย่างช้าๆ ใช้เวลาหน่อย ถึงจะเป็นรักที่ต้องใช้เวลานาน แต่รับรองว่าเป็นรักที่มั่นคง ไพ่ใต้สำรับ passion in pressure นะคะ ความหลงไหลและความสุข ลิ้มรสชีวิตของคุณ ลิ้มรสชาติชีวิตในตอนนี้นะคะ ให้ดี เพราะว่าคุณนั้นถูกปกป้องไว้แล้ว แล้วหลังจากนี้ เมื่อนะคะ เมื่อแสงอาทิตย์ส่องลงมา เมื่อหมอกจางลงไป คุณและเขาเนี่ย จะมีเวลาที่จะหลงไหลอยู่ด้วยกัน ได้ลิ้มรสชาติชีวิตคู่อยู่กันไปตราบนานเท่านานแน่นอน คุณถูกปกป้องไว้ในสถานการณ์นี้ ใครคนนี้เขาหวงแหนคุณมากๆนะคะ แล้วมองว่าเขากำลังพยายามที่จะเอาชนะอุปสรรคที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลในชีวิตนะคะ เพื่อมีคุณ เพื่อมาลงเอยกับคุณนะคะ ความรักของคุณและเขาจะเป็นอย่างไร จากนี้ความรักของคุณทั้งคู่นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ คนที่มาดูคลิปนี้ คนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนั้นแรนดอมนะคะ สุ่มพลังงานมาให้ได้ฟังได้ชมคลิปนี้ ความรักของคุณและเขา Strength ค่ะ มั่นคง เนี่ยหมายเลขหนึ่งกับเลขเก้าแล้วนะคะไพ่ Strength เลย ความมั่นคง คนคนนี้ มั่นคงอยู่ที่คุณ ไม่เปลี่ยนใจ จริงจังมากๆค่ะ Divination เห็นไหม บอกแล้วนี่การพยากรณ์เขามีการไปดูดวงเรื่องคุณมาจริงๆ คนคนนี้เช็คดวงเรื่องคุณด้วยนะคะ น่าจะมีคนที่ ใส่ใจสนใจกับเรื่องพรหมลิขิตนะคะ โชคชะตาเหมือนกัน Healing เห็นไหม พลังงาน The Star นี่ไง บอกเลยว่าคุณเป็นเหมือนเครื่องรางนำโชคของเขา การมีคุณเข้าไปในชีวิตเขาเหมือนเขาได้รับการเยียวยาในหลาย ๆ ส่วน ทั้งหัวใจของเขา ไม่ว่าจะเป็น emotional support หรือปัจจัยอื่น ๆ ใด ๆ นะคะ grounding การทบทวน อืม เหมือนเขาได้รู้สึกว่าเขาได้ ทบทวนในสิ่งต่างๆที่ผ่านมา เขามองเห็นภาพชัดขึ้น เมื่อมีคุณเขารู้สึกว่าชีวิตเขามีความหมาย ยิ่งเขาทบทวนหัวใจตัวเอง ครั้งแล้วครั้งเล่าก็ยังเป็นคุณ มันเป็นคุณมาตลอดนะคะ เป็นคุณเสมอเลย เรามาดูว่าไพ่มีอะไรจะแนะนำความสัมพันธ์นี้คุณและเขานะคะ ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำ confirm เลยว่าเขาจริงจังมากๆ เขารักคุณ เขาคิดถึงคุณ แต่เขามีปัญหาส่วนตัวของเขาอยู่นะคะ ปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาเรื่องการงานที่ทำให้เขาเครียด และเขาจะหลุดพ้นได้ในเร็วๆนี้ Unity นี่ไง การหลอมรวม การเป็นหนึ่ง คุณทั้งคู่นะคะ มาเจอกันเพื่อเป็นครอบครัวกัน เป็น Unity นะคะ เป็นความสมัครสมานสามัคคี การเป็นหนึ่งเดียวกัน หลอมรวมกัน Caution การดูแลปกป้องหัวใจกันและกันนะคะ พวกคุณมาเพื่อเป็นครอบครัว มาเพื่อดูแลปกป้องเยียวยาหัวใจกันและกัน มาเพื่อลงเอย มาเพื่อ เขาเรียกว่าคุ้มกันกัน เขาใช้พลังงานของเขาคุ้มกันคุณให้ปลอดภัย ส่วนคุณก็ใช้พลังงานของคุณนั้นเยียวยารักษาเขานะคะ เป็นการเยียวยารักษาหัวใจทั้งความรู้สึก แล้วก็เรื่องปัจจัยต่างๆนะคะ ตามศักยภาพที่คุณมี เรามาดูกันดีกว่านะ หากคนที่มีพลังงานตรงกันนะคะ สถานการณ์ของเขาคนนั้นนะคะ จะดีขึ้นเมื่อไหร่ เรามาดูกันเลยนะ ไพ่ Divine Time Oracle Deck นะคะ เขานะคะจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมทางการเงินนะคะ สถานการณ์จะดีขึ้น เมื่อไหร่ หนึ่งใบนะคะ Keep going with the flow of life นะคะ ให้คุณนั้นมุ่งหน้าต่อ นะคะ Go with the flow กับชีวิตของคุณเอง สถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้นนะคะ จงปล่อยให้สถานการณ์ต่างๆนั้นคลี่คลายอย่างเป็นธรรมชาติ ไพ่บอกแบบนี้เลยนะ ใต้สำรับค่ะ Refocus and stop waiting for it นะคะ ให้คุณ จดจ่อความสนใจไปที่ตัวของคุณเอง เป็นพลังงานของคุณเองแล้วหยุดที่จะ รอคอยนะคะ ในเรื่องของการที่จะให้ สถานการณ์ของเขานั้นดีขึ้น มองว่าทำไมไพ่ถึงบอกแบบนี้ ด้วยเป็นพลังงานรวมนะคะ เป็นพลังงานที่ แต่ละคนแต่ละสถานการณ์เนี่ย ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้เจอในแบบเดียวกัน บางคนเพิ่งเกิด บางคนสถานการณ์เพิ่งเริ่มเกิด ก็ยังต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะคะ มองว่าถ้าอยากจะให้รู้แบบแน่ชัดก็ต้องใช้เป็นดวงส่วนตัวดูนะคะ ใครสนใจก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักหนึ่งใบ Not anytime soon ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าพลังงานไพ่ เวลาเนี่ยนะคะ เขาจะไม่ judge ถ้าเป็น public random นะคะ ก็จะ ประมาณนี้ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ทุกๆสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างดีงาม ด้วยที่ว่าสถานการณ์ของพวกคุณทุกคนนั้น เกิดขึ้น หนักเบาแตกต่างกันนะคะ ตามแรงกรรมที่ได้ทำมา ก็ไม่แปลกใจที่ ไม่มีเวลาที่จะเจาะจงว่าเมื่อไหร่นะคะ ให้รู้ว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แค่คุณโฟกัสอยู่กับพลังงานของตัวเอง ทำภารกิจของตัวเองให้สำเร็จนะคะ ให้สำเร็จดีงามเต็มพร้อม คุณก็จะได้รับสิ่งที่คุณคู่ควรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคุณที่มีพลังงานตรงกับคลิปนี้ คุณและเขานะคะ สุดท้ายแล้วจะลงเอยกันอย่างไร พลังงานของคุณและเขาสุดท้ายนะคะ จะลงเอยกันอย่างไร เขาจริงจังแค่ไหนกับความสัมพันธ์นี้ ฮันนีมูนเตรียมตัวเลยค่ะ หลังจากที่เขาเคลียร์ตัวเองเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรื่องสถานการณ์การเงินการงานของเขานะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณนะ จะได้มีการไปฮันนีมูนท่องเที่ยวกันนะคะ You deserve love เห็นไหม เพราะคุณคู่ควร คุณเป็นที่รัก จักรวาลปกป้องคุณนะคะ คุณเป็นที่รักจริงๆ Love yourself first นะคะ ตอนนี้ free yourself ให้คุณนะ ปลดปล่อยตัวเองถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้มีเวลาอยู่กับตัวเองให้เต็มที่เลยก่อนที่เขาคนนั้นจะมาถึง เพราะอะไร เพราะว่าหากเขามาถึงแล้วเนี่ยมองว่าสุดท้ายแล้วเลย จะไปลงเอยกันที่การเริ่มต้นสร้างครอบครัว การลงเอยการแต่งงานนะคะไพ่สี่ไม้เท้าเกิดขึ้น คุณอาจจะมีเวลาเป็นส่วนตัวน้อยลง ดังนั้นแล้วนะคะ จึงบอกได้เลยว่าช่วงนี้เป็นระยะเวลาที่ให้คุณนั้นดูแลตัวเองให้เต็มที่นะคะ สรุปว่าคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ หวานซึ้งอีกคลิปหนึ่งเลย เขาจริงจังกับคุณมากๆค่ะ บอกเลยใครคนนี้จริงจังกับคุณมากๆ เพียงแค่เขาเนี่ย ก็มีเรื่องให้เขาจะต้องจัดการเหมือนกันนะคะ ตามหน้าที่เนาะนะคะ เพราะว่าเขาก็มีสิ่งที่จะต้อง ตัดสินใจที่จะต้องเคลียร์ ต้องทำให้ สำเร็จนะคะ ไปตามเป้าหมายที่ต้องการนะคะ ด้วยพลังงานที่เขานั้นมองว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ ทีนี้ก็อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องรักอย่างเดียวที่โฟกัสในขณะนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นกำลังใจให้กันไปนะคะ สำหรับคนที่รอคอยนะคะ รอคอยความรัก รอคอยเขาคนนี้ให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นนะคะ ก็จะต้องบอกว่าต้องเป็นกำลังใจให้นะคะ คอยอยู่เคียงข้าง คอยให้กำลังใจเขาคนนี้นะคะ เพราะมองว่าเขามีสภาวะที่เครียดพอสมควรเลยนะคะ เพราะด้วยขึ้นมาที่เก้าดาบเนาะ ทีนี้ ฝั่งที่รอคอยเนี่ยอาจจะต้องทรมานนะคะ กับการอดทน การรอคอย แต่สุดท้ายแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าเมื่อบททดสอบนี้สิ้นสุดนะคะ คุณจะได้เก็บเกี่ยวนะคะ ความรักอันแสนหอมหวาน ได้เคียงข้าง ได้ครองคู่อยู่กับเขาคนนี้แน่นอนนะคะ เพราะปลายทางเนี่ยมองเลยว่าเขาคนนี้เนี่ยตั้งใจเลยที่จะลงหลักปักฐานลงเอยกับคุณนะคะ เพียงแต่ในตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่จะต้องสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ก่อนนะคะ อุปสรรคที่ผ่านเข้ามาให้ถือเป็นบททดสอบ ถ้าความสุขคือคำตอบ ยิ่งทดสอบคำตอบยิ่งชัดเจน นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโลก แค่เป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ อย่าน้อยใจที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้มีเวลาให้กันตลอดเวลานะคะ แต่จงภูมิใจนะคะ มากกว่าที่ ไม่ได้เจอกัน พวกคุณยังรักกันมากขนาดนี้ หากคุณนะคะ ผู้ที่เป็นที่รักของเขา มีโอกาสที่จะทำให้เขามีความสุขได้นะคะ แม้แต่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งก็เถอะนะ ที่เขาได้พักผ่อนนะคะ จากความเหนื่อยล้า จากการงาน ก็จงทำเถอะค่ะ บางครั้งนะคะ เขากำลัง เศร้ากำลังทุกข์อย่างเงียบๆ แต่การแสดงความมีน้ำใจของคุณนะคะ กำลังใจดีๆของคุณ สามารถสร้างวันดีๆให้กับเขาได้นะคะ จงเป็นแรงใจนะคะ ให้คนที่คุณรักอยู่เสมอๆเลยนะคะ ให้เขารู้ว่าเขายังมีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ เขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ ไม่ได้เดียวดาย ไม่ใช่แค่ความรักที่ต้องเรียกร้องหรือร่ำหา แต่มันคือความเข้าใจกันด้วย ความมีเมตตาต่อกัน ความกรุณา ความเข้าใจกันและกันนะคะ เป็นพื้นฐานเลยนะคะ เป็นพื้นฐานที่สำคัญเลยของความรัก นะคะ โอเค วันนี้ท้ายนี้ก็ขอให้ความรักนั้นเป็นแรงใจ เป็นแรงบันดาลใจให้คุณนั้นได้เริ่มต้นทุกๆวันที่มีแต่เรื่องราวดีๆ มีความสุขและรอยยิ้มนะคะ วันนี้ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ